กุนซือเชียงรายเผยหลังเกมชนะเมืองทอง หนึ่งต่อศูนย์ และพูดถึงเจ้าเฟย กาเบรียล มาเกนเยส กุนซือลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเผยหลังนำทีมบุกเชือดเมืองทองยูไนเต็ด หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นัดแรกเมื่อวันที่ผ่านมาณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียม รับเรารู้วิธีการเอาชนะพวกเขา พร้อมพูดถึงเฟยศิวกรหลังถูกเปลี่ยนตัวออก นักเตะแสดงภาษากายไม่พอใจ โดยเกมนี้ทีมเยือนกวางซงมหาภัยได้ประตูชัย หนึ่งต่อศูนย์ จากเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์นาทีที่ ยี่สิบสอง ทำให้เชียงรายยังไม่แพ้เมืองทองเป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกัน หลังสุดรวมทุกรายการ ชนะ สาม เสมอ สอง หลังเกม กาเบรียลแม่ทัพกวางซงเผยว่า เกมนี้แม้ทีมเราอาจจะไม่ได้ครอบครองบอลมากเท่ากับเมืองทอง แต่ฟุตบอลเป็นเรื่องของวิธีการและกลยุทธ์ ผมรู้วิธีเอาชนะเมืองทองได้ ซึ่งใน สาม เกมหลังสุดที่เราเจอเมืองทอง เราก็ชนะได้ทั้ง สาม เกม เมื่อถูกถามถึงจังหวะที่เปลี่ยนศิวกรเตียตระกูลกองกลางกัปตันทีมออก แต่ภาษากายของนักเตะเหมือนไม่พอใจที่ถูกเปลี่ยนตัวออก เขาได้กล่าวว่า ที่ผมต้องเปลี่ยนเฟยศิวกรเตียตระกูลออก เพราะผมต้องการเพิ่มจำนวนมิดฟิลด์ เกมนี้เป็นเกมแรกด้วย นักเตะอาจจะมีความฟิตที่ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเห็นทีมใหญ่ๆ ที่สะดุดไปเสมอ หนึ่งถึงสอง วันก่อน ส่วนเกมต่อไปเราจะเจอกับอุทัยธานี เกมในบ้าน เราจะนำสิ่งที่เราเตรียมซ้อมกันมาสู้อย่างเต็มที่เหมือนเดิม ส่วนบิลโลซิมาขึ้นอยู่กับเกมแต่ละนัดที่เราจะใช้เขาลงสนาม เพราะเรายังมีเฟลิเป เวโลโซ ที่เราเพิ่งเซ็นมา ซึ่งจะเป็นคนละสไตล์กับบิล แต่เกมนี้ที่เราต้องใช้บิล เพราะว่าผมรู้ว่าเมืองทองจะต้องวิ่งเพชรเข้าใส่ ทำให้เรามีพื้นที่ในการโยนยาวให้บิลได้พักบอล ซึ่งเขาก็ทำได้ดีในจุดนี้ ขอบคุณแฟนบอลเชียงรายยูไนเต็ดที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเราในเกมนี้ ก็หวังว่าในเกมต่อไปในบ้าน ผมอยากเห็นแฟนบอลเข้ามาเชียร์พวกเรากันเยอะๆอีกครั้ง และขอบคุณทีมงานเมืองทอง ผมขอให้โชคดีกับผลงานในซีซั่นใหม่ กาเบรียลกล่าว สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดจะเปิดรังพบอุทัยธานี เอฟ ซี ในศึกที่หนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นัดที่สอง ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ณ สนามลีโอเชียงรายสเตเดียม มาดามแป้งเล็งคนเป็นประธานใหม่ท่าเรือแล้ว หากได้เป็นนายกบอล เล็งไว้แล้ว มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ตอบชัดมีตัวแทนประธานคนใหม่การท่าเรือแล้ว หากตัวเองไปเป็นนายกบอลไทย และต้องลาออกจากตำแหน่ง ความเคลื่อนไหวในงานแถลงข่าว เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมเมืองไทยประกันภัย ชั้น สิบสี่ อาคารเมืองไทยภัทรคอมเพล็กซ์ทาวเวอร์ เอ หลังจากมีการประกาศอย่างเป็นทางการของมาดามแป้งว่าจะลงสมัครนายกบอลไทย ซึ่งก็เกิดความสงสัยว่ามาดามแป้งเป็นประธานสโมสรการท่าเรืออยู่ จะไม่ขัดหรือเป็นข้อสงสัยต่อคนอื่นๆหรือไม่ ล่าสุดในประเด็นดังกล่าว มาดามแป้งเผยว่าเนื่องจากการเลือกตั้งยังไม่เกิดขึ้น ถ้าเลือกตั้งแล้วโชคดีได้รับเลือกให้เป็นนายกบอลไทย ก็จะลาออกจากการเป็นประธานสโมสรการท่าเรือ โดยมีตัวแทนเอาไว้บ้างแล้ว แต่ยังเก็บไว้ในใจ